สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้พวกเราก็มาฮอดที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาแต่เช้าเลยปัจจุบันกำลังหกโมงครึ่งพี่น้องหกโมงครึ่งตอนเช้าสบายดีแล้วลูกสบายดีนบนบนบมือเนี่ยเห็นนบมือจังสิสบายดีจังสิแน่นบไว้นบคือตะกี้แน่นบไว้นบไว้เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาบอกเขาบอกเบิ่งนบมือสินบสบายดีเบิ่ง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 เออสบายดีสบายดีแน่แต่นี่เริ่มเริ่มบ่ย้านครูคิวแล้วพี่น้องเนาะน้องเงินเนี่ยนี่เริ่มบ่ย้านแล้วก็มานั่นพี่น้องมาแต่เช้ามาเอาบัตรคิวพี่น้องเนาะมาเอาบัตรคิวขนาดมาแต่เช้าเลยพี่น้องคือได้บัตรเลขที่สี่สิบเอ็ดพอเนาะอ่าน้องได้เบอร์สี่สิบสองพี่น้องโอ้ <laughs> ขนาดมาแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่น้องเนาะแล้วก็เจ้าของบ้านพักเพิ่นก็ใจดีเพิ่นมาส่งอยู่พี่มาฮอดนี่พอดีหกโมงเต็มเข้าไปอ่าชั่งน้ำหนักของน้องวัดความดันก็บ่ได้วัดซ้ำเอาบ่เอาแขนแหย่เข้าไปรูอะช่องที่เขาเจ้าวัดความดันก็ไห้ไห้ขึ้นเลย <laughs> ปัจจุบันกำลังรอถามหมออ่าเขาเจ้าอยู่โอ้ลูกโอ้รถมา <laughs> เขาเจ้าอยู่ที่นั่นบอกว่าหมอจะมาประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าแหละบ่ต้องออกไปแล้วลูกนะรถมาก็รถมาก็ขี้ดื้อพี่น้องอยู่ทางนี่พี่น้องทางหน้าเขาไปโรงหมอนี่แหละยังรอหมออยู่เป็นจั่งใดครูคิวจังมาอัปเดตเนาะอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังนำกันเนาะอาการของน้องเป็นจั่งใดหลังจากที่เขาไปหาหมอเพิ่นวินิจฉัยเนาะออกมาโอ้พี่น้องบดก็ลูกโอ้พี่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 น่ะน้องชายพี่น้องน้องชายเอาไปซื้อของกินมาให้อีแม่ชื่ออะไร
ก็มีสลัดผักแล้วก็มีข้าวกล่องน้อย
เท่าใดนี่ราคา
ๆร้อยกว่าบาท
เบิ่งเบิ่งราคาร้อยกว่าบาท
อ๋อมีไข่ต้มด้วย
มีไข่ต้มด้วยไข่ต้ม
ไข่ต้ม
แน่น้องน่าจะกินข้าวบ่ทันได้จังซี่เพราะว่ารอท่ากดเลือด
อีแม่อีแม่กลัวว่าหรอยังแต่บางหน่อยเลย
เอาไปให้อีแม่กวดเอาไปให้อีแม่กินเลยอีแม่สิกินยาเนาะ
นะไม่ได้อีพอท้าท้ากลัวต่อ
โอเคไป ก็อีพ่อกินข้าวบ่ได้เท่านั้น
อ่าอีพอเขาบ่ได้พอต้องกดเลือด
ไปบอกเพิ่นนี่น้องพัดพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้มันเส้นทางเขาสบายดีตอนเช้า เออ เตรียมพร้อมแล้วก็บัดนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ปลดแมสเอาอะปลดแมสเอา ลืมมันนั่นพี่น้องสิไปลูกสิไปเดี๋ยวรถมาได้ ย่านหมออะ
หรืออย่าเนอะ หมอปาด
บ่ต้องย้านโอ้
ปาดปาดปาดจังดีเนอะ
คิดว่าสิลึงหรือว่าไปหาหมอตลอด
ต้องย้าน
<laughs> บ่ลึงเด้
เห็นเขาละให้เลยว่าย้าน
โอ
ย้าน้เจ็บ
บ่เจ็บบ่เจ็บ หมอไทยเฮ็ดบ่เจ็บเนาะ
มันสิดีอะลูกนะบ่ต้องย้านละ
<laughs>
ไปเมื่อกี้ยังไห้ก็ย้านเมื่อกี้
เมื่อกี้ไปกวดความดันได้ย้านให้
อืม
ไปไปท่าอยู่ทางหน้าพู้นจักหน่อยหมอมาเนาะไป
โดย
ฝน ฝนตกพี่น้องเอ้ยออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเด้กำลังสิกลับที่พัก น้องชายออกไปซื้อของกินพี่น้อง ซื้อของกินข้างทางนี่ก่อน อ้าวฝนนี่ ไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้ ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ เกือบเต็มมื้อผ่านไปพี่น้อง หลังจากที่เอาอีพ่ออีแม่น้องเงินเข้าโรงหมอพี่น้อง ก็ สำหรับเดี๋ยวนี้เป็นตอนแลงแล้วแหละนะครูคิวก็เลยจะมาสรุปผล การไปโรงหมอให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังไปพร้อมๆกันพี่น้อง เดี๋ยวครูคิวสิไล่เรียงมาตั้งแต่ละเป็นลำดับลำดับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาอีพ่อก่อนก็ได้พี่น้อง อีพ่อสำหรับอีพ่อพี่น้องอ่าแต่ตะกี้หั้นเข้าไปฮอดโรงพยาบาลตอน ตอนหกโมงไปเอาบัตรขอบัตรคิวเรียบร้อยแล้วก็ตอนเจ็ดโมงหมอมาเนาะตอนประมาณเกือบแปดโมงอย่างนี่แหละอ่าจั่งฮอดคิวอีพ่อเข้าไป อีพ่อเข้าไปก็ทำอิฐหั้นน้องชายบอกว่าอยากเพราะว่าอีพ่อเจ็บหัวตลอดหั้นนะอ่าย้านเป็นอ่าย้านเสี่ยงต่อโรคที่มันร้ายแรงทางทางสมองหั้นนะก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ได้ comment มาหั้นแหละน้องชายกับครูคิวก็ร่วมกันว่าอยากอยากอั่นไปปรึกษาหมออยากให้หมอแบบ อ่าทำ ซี ที สแกนเบิ่งพี่น้องเนาะแต่ว่าด้วยด้วยที่ว่าหมอหมอเพิ่นวินิจฉัยเบิ่งอาการแล้วก็อีพ่อก็แบบเป็นมาโดนแล้วนะอาการเจ็บหัวหมอเพิ่นก็เลยแบบบ่อยากสแกนให้เทื่อเพราะว่า หมอเพิ่นแบบ ค่อนข้างอยากฟันธงว่าอีพ่อเป็น อ่าโรคความดันพี่น้องเพราะว่าวัดความดันอยู่นอกพี้ความดันขึ้นสูงอีพ่อเข้าไปในหั้นแม่นแบบ แบบติด ติดเคสด่วนเลยหั้นนะพี่น้องแบบอ่าต้องได้เข้าไปพบแพทย์ด่วนเลยเพราะว่าอีพ่อหั้นอ่าความดันขึ้นสูงเนาะแล้วก็เพิ่นก็เข้าไปกวดหั้นกวดนี่หลายสิ่งหลายอย่างหมอก็เลยอ่ามาวินิจฉัยว่า อีพ่อเป็นความดันเนาะ คือเจ็บหัว มักเจ็บหัวตลอด เพิ่นก็เลยเอายาตัวหนึ่งให้กิน อ่า เพิ่นกำหนดหนึ่งเดือนพี่น้องเนาะ เพิ่นกำหนดหนึ่งเดือน อ่า ให้อีพ่อไปกินอยู่บ้านนี่แหละ กินแล้วก็ฟังเบิ่งอาการแล้วว่าความดันจะลดลงบ่ แต่ละ แต่ละอาทิตย์หั้นจะต้องได้ไปวัดความดันกับแพทย์ อ่า อยู่ใกล้ๆบ้านก็ได้ แล้วให้อีพ่อให้น้องชายเป็นผู้บันทึกไว้แต่ละอาทิตย์ แล้วก็หนึ่งเดือนก็ให้กลับมาหาหมออีกเนาะ เพิ่นจะ อ่า เบิ่งคืนอีกว่าอาการเป็นจั่งใด ถ้ามันดีขึ้นก็ถือว่าโอเค สืบต่อแบบเฮ็ดจั่งซี้ต่อไป ถ้ายังบ่ดีก็คือเพิ่นก็สิได้เปลี่ยนวิธีในการรักษาเนาะ สมพอจะเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิเฮ็ด เพิ่นว่า อ่า น้องชายบ่สบายใจถามหมอแบบ อ่า สนทนาหมอเข้าไป หมอ หมอว่าถ้าอีพ่อเป็นโรคร้ายแรงทางสมองนี่คืออีพ่อบ่อยู่มาได้โดนปานนี้ดอก หมอว่าจั่งซี้พี่น้องเนาะ คือพวกเราบ่ได้เป็นหมอ พวกเราก็เลยฟังหมอไปจั่งซี้ก่อนพี่น้อง อันนี้สำหรับอีพ่อเนาะ ปัจจุบันก็คืออีพ่อนี่แบบเจ็บหัวซื่อๆเนาะ ถ้าเจ็บหัวแล้วก็กินยาแล้วก็หายหั้นนะ ปัจจุบันก็คือกลับมาแล้ว อ่า ค่ายกค่ายาอีพ่อก็บ่ได้แพง เท่าใดก็ไหม ค่ายาอีพ่อนี่ ค่ายาอีพ่อร้อยเจ็ดสิบปลายบาทพี่น้อง คือแบบมันมันบ่แพงค่ายา แต่ว่าค่ารถไป ค่าที่อยู่ ค่ากินนี่แพง สำหรับอีพ่อนี่ก็หมดหมดพันกว่าบาท เกือบฮอดสองพันแล้วสำหรับอีพ่อเอง <laughs> แล้วก็อีแม่บัดนี้นะพี่น้อง มาหาอีแม่ อีแม่นี่มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ก็เป็นเคสด่วน มื้อมื้อมื้อวานนี้อีแม่แบบเจ็บไหล่กะทันหัน เจ็บไหล่แรง เข้ามาโรงพยาบาลมื้อวานนี้ เข้าไปห้องฉุกเฉินเพิ่นฉีดยาให้ แล้วก็เอายาให้กิน หมอเพิ่นว่าฉีดยาแล้วกลับมากินข้าวนอนพักผ่อนแล้วมันแบบจะทุเลาลงหั้นนะ อีแม่ก็กลับมาเรือน เอ้อ กลับมาบ่อนพักหั้นแหละ กินข้าว กินยา นอนก็บ่หลับแหล้วเนาะ มันเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตอนตอนดึกอีแม่บอกว่าแบบอ่อนหน่อยหนึ่ง เจ็บหั้นแบบทุเลาลงหน่อยหนึ่งแล้วก็หลับ อีแม่ก็หลับได้หน่อยเดียวได้มื้อคืนนี้ แล้วตื่นมาก็เจ็บอีกหั้นนะพี่น้อง ก็ตอนตอนตอนเช้าก็ไปนำกัน ไปนำอีพ่อไปเอาบัตรคิวคือกัน แต่ว่าอีแม่บ่ได้เข้าไปเทื่อ เพราะว่าเพราะว่าแบบคิดว่ากินยาตอนเช้าแล้วมันสิดีหั้นนะ อีแม่รอท่าข้างนอก ครูคิวเอาอ่าน้องเงินเข้าไป น้องชายเอาอีพ่อเข้าไป ตอนนั้นน่ะอีแม่อยู่นอกก่อน ตอนที่ตอนที่พวกเราเข้าไปในหั้น อีแม่อยู่นอกหั้นมีอาการแบบปวดฮาก แล้วก็วินวินหัว แล้วก็เหือนี่แบบเต็มหมดละ แถวแถวใบหน้านี่เหือเต็มหมด พอดีน้องชายออกมาหาอีแม่ก็เลยเห็น ก็ครูคิวออกมาก็เห็น เห็นอีแม่เป็นจั่งซั้นมันก็เลยครูคิวกับน้องชายก็เลยเอาอีแม่เข้าไป ไปหาหมอ ก็ติดเคสด่วนคือกันอีแม่ก็ได้ ไปหาหมอแล่นพู้นแล่นพี้ไปตามขั้นตอนหั้นแหละ หมอก็วินิจฉัยคือเก่าหั้น อีแม่หั้นเจ็บทางหลังนี่ก็คือ อ่า บ่มีโรคอิหยังหั้นน่ะร้ายแรง หมอเพิ่นว่ามันเป็นแบบกล้ามเนื้ออักเสบนะ อีแม่ต้องแบบค่อยค่อยหายไปหั้นนะ แบบถ้ามันหายมาก็คือทำกายภาพบำบัดแบบออกกำลังกายเบาๆก่อนพี่น้อง แล้วก็กินยา แต่แต่กี้เพิ่นก็สักยาให้ แล้วก็หมอเพิ่นก็แบบวินิจฉัยว่าที่อีแม่ฮากที่อีแม่ อ่า เมาหัว เหือออกหั้นก็คือเป็นเพราะอีแม่แพ้ยาตัวที่ให้มื้อวานนี้ หมอก็เลยเปลี่ยนยาให้กิน ซึ่งปัจจุบันกลับมากินข้าวกินยาแล้วอีแม่ก็นอนพักผ่อนอยู่เนาะ แต่ยาหั้นแบบค่อนข้างที่เฮ็ดให้อีแม่นอนโดนหน่อยหนึ่งยังบ่ทันตื่นเทื่อนี้ อีแม่บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็คือนี่คืออาการอีแม่ ถ้าถ้ามันดีขึ้นมื้ออื่นก็กินยาต่อไป ถ้ามันดีขึ้นเรื่อยๆก็น้องชายกับอีพ่ออีแม่ก็น่าจะได้ข้ามไปฝั่งลาวแล้ว สำหรับค่ายาอีแม่ก็จะได้จ่ายอยู่สองเทื่อ มื้อวานนี้เข้าห้อง อ่า ไอ อ่า บ่แม่น ไอ ซี ยู เข้าห้องฉุกเฉินก็เท่าใดก็ร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาท มื้อแต่ว่ามื้อนี้ของอีแม่น่ะเอาแพงหน่อยหนึ่ง มื้อนี้หั้นเกือบฮอดสามร้อยบาทของอีแม่เนาะ ก็เป็นสี่ร้อยบาท อ่า สำหรับของอีแม่เองก็น่าจะเกือบสองพันบาทเลยเนาะ <laughs> ก็อันนี้แม่นอาการอีพ่ออีแม่ในปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ ครูคิวก็ขอให้อีพ่ออีแม่ดีวันดีคืนนี่แหละ และสำหรับเคสสุดท้ายพี่น้อง สำหรับเคสของผู้น้อย เคสของน้องเงิน ก็เป็นเคสที่หนักเติบพี่น้องเนาะ อ่า เข้าไปโรงพยาบาลอยู่ประจำอำเภอเชียงของนี่ก็คือเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหมอที่แบบสามารถผ่าตัดแบบจั่งซี้ได้หั้นนะ เพิ่นก็เลยบอกพวกเราไปที่โรงพยาบาลเชียงรายเนาะ ก็ได้ออกมาเนาะ อ่า มาเตรียมตัวไปโรงพยาบาลเชียงรายมื้ออื่นพี่น้อง ก็หมอเพิ่นว่าน้องเงินหั้นแบบเคยรักษาอยู่ทางฝั่งลาวแล้ว น่าจะมีใบรับรองจากฝั่งลาวหรือว่ามีใบนำส่งจากฝั่งลาว อ่า ว่าเขาเจ้าปัวจั่งใด เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแด่หั้นนะ แต่เนื่องจากว่าน้องพัดหั้นเอาลูกไปปัวหั้นก็คือไปตั้งแต่เกิดแล้วก็ตั้งแต่ช่วงปีแล้วพู้น มาปีนี้น้องพัดหั้นบ่มีเงินไปเนาะ ระยะทางที่น้องพัดไปก็คืออยู่หลวงน้ำทา เดินทางไปเวียงพู้น ระยะทางเลยก็คือเจ็ดร้อยแปดร้อยโลพี่น้องเนาะ แล้วก็น้องพัดก็บ่รู้อีกว่าจะต้องเอาใบหั้นมานี่ ครูคิวก็บ่รู้อีกหั้นนะ เพราะเรามาแบบบ่มีบัตรบ่มีใบเกี่ยวกับแพทย์อยู่ทางฝั่งลาวเลย เพราะว่าน้องน้องพัดไปทางฝั่งลาวหั้นสี่ห้าเทื่อแล้ว แล้วก็แต่ว่าแบบเทื่อนี้หั้นอยากมาพี้หั้นนะ ครูคิวก็เลยพามาเลย เพราะเราก็บ่มีบัตรบ่มีใบมาหยังมา มายื่นกับหมอ หมอเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็เลยบ่สามารถแปลงใบนำส่งไปเชียงรายได้ เพราะว่าเพิ่นบ่มีข้อมูลในการປິ່นปัว เพิ่นบ่มีข้อมูลในการรักษาอิหยัง เพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าจะเขียนใส่ใบนำส่งว่าจั่งใดหั้นนะ เพราะอยู่นี่เพิ่นกวดให้บ่ได้ เพิ่นเพิ่นบ่มีแบบ อ่าหมอที่จะมาถ้าว่ากวดได้เพิ่นก็บ่มีหมอที่จะมาผ่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยแนะนำพวกเราไปเลย ไปเชียงรายเลย มันมันจั่งจะสบายกว่านี้หั้นนะพวกเราก็เลยอืมจะได้เตรียมตัวไปเชียงรายเนาะหมายความว่าน้องพัดยังเอ่อน้องเงินยังบ่ทันรู้เทื่อว่าจะได้ผ่าตัดหรือบ่ได้ผ่าตัดพี่น้องเนาะก็มื้อนี้นอนนี่ก่อนเพราะว่ามันแลงแล้ว แล้วครูคิวก็อยากเบิ่งอยากดูแลอีแม่แด่ว่าอยากให้อีแม่ดีขึ้นก่อนจั่งสิไปหั้นนะก็เลยเอาเป็นมื้ออื่นเนาะถ้ามื้ออื่นอีแม่ดีขึ้นก็ครูคิวก็จะได้ส่งน้องพัดน้องเงินไปที่เชียงรายพี่น้องอ่ะพี่น้องถ้าเป็นจั่งใดแล้วก็มื้ออื่นก็พบกันอยู่ที่เชียงรายเนาะพี่น้องเนาะอ่าค่าใช้จ่ายน้องเงินมื้อนี้ก็ยังบ่ทันมีเทื่อพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ได้ใช้จ่ายหยังเทื่อค่ายุกค่ายามีแต่ค่าข้าวนี่แหละค่าข้าวค่าน้ำพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็จ่ายรวมเลยพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็หมดไปหลายเติบหมดฮอดพันสองพันพู้นตั่วเนาะก็โอเคพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างเอาเป็นว่าพบกับครูคิวได้ไหมใน อี พี ต่อไปเนาะน่าจะเป็นพู้นแหละอยู่เชียงรายพู้นแหละสำหรับอ่าเคสในการพาน้องอ่าเงินไปปัวไปรักษาอยู่ที่ฝั่งไทยกับพี่น้องแล้วพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอให้หมดสุผู้สุคนจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงตลอดปีตลอดไปอ่าแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ครูคิวก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอ่าสอง สาม สี่ท่านที่ได้อ่าช่วยเนาะ support ที่ได้ช่วยเป็นค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะผู้ละพันสองพันพี่น้องเนาะอ่าครูคิวบ่ได้เอาตัวครูคิวโน้ตไว้มาเอาไว้ครูคิวจะอ่าจะจะอ่านให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังใน อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่ามีท่านใดที่เพิ่นช่วยมานะก็ขอให้หมดสุผู้สุคนอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงตลอดปีตลอดไปแล้วพบกันใหม่พี่น้องสบายดี